สวัสดีค่ะ ทุกๆคนนะคะ วันนี้จะมาท่องบทธาตุกรรมฐานสี่ให้ทุกๆคนฟัง แล้วก็เพื่อฟังเองด้วย และก็เพื่อในการฝึกท่องให้ได้ด้วยนะคะ มาฟังกันเลยนะคะ บทธาตุกัมมัฏฐานสี่ ธาตุกัมมัฏฐานสี่ ธาตุสี่ธาตุคือ ธาตุดิน เรียกปฐวีธาตุ ธาตุน้ำเรียกอาโปธาตุ ธาตุไฟเรียกเตโชธาตุ ธาตุลมเรียกวาโยธาตุ ธาตุอันใดมีลักษณะเข้มแข็ง ธาตุนั้นเป็นธาตุดิน ธาตุดินที่มีในกายนี้คือ ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก เยื่อในกระดูก ม้าม หัวใจ ตับ พังผืด ไต ปอด ไส้ใหญ่ ไส้น้อย อาหารใหม่ อาหารเก่า ธาตุอันใดมีลักษณะเอิบอาบ ธาตุนั้นเป็นธาตุน้ำ ธาตุน้ำที่มีในกายนี้คือ ดี เสลด หนอง เลือด มันเหงื่อ มันข้น น้ำตา เปลวมัน น้ำลาย น้ำมูก ไขข้อ น้ำปัสสาวะ ธาตุอันใดมีลักษณะร้อน ธาตุนั้นเป็นธาตุไฟ ธาตุไฟที่มีในกายนี้คือ ไฟที่ยังกายให้อบอุ่น ไฟที่ยังกายให้ทรุดโทรม ไฟที่ยังกายให้กระวนกระวาย ไฟที่เผาอาหารให้ย่อย ธาตุอันใดมีลักษณะพัดไปพัดมา ธาตุนั้นเป็นธาตุลม ธาตุลมที่มีในกายนี้คือ ลมพัดขึ้นเบื้องบน ลมพัดลงเบื้องต่ำ ลมในท้อง ลมในไส้ ลมพัดไปตามตัว ลมหายใจ การพิจารณากายนี้ให้เห็นว่าเป็นแต่เพียงธาตุสี่ คือ ดิน น้ำ ไฟ ลม มาประชุมกันอยู่ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา เรียกว่าธาตุกรรมฐาน